สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรทานเอ่ย
อ๋อ วันนี้อยากทานผัดกะเพราค่ะ
ผัดกระเพรา
ค่ะกะเพราหมูสับค่ะ
โอ้แบบรสจัดจ้านเลยนะคะ
ค่ะ เอาตามใจชอบเนาะ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างเอ่ย
ตามนี้เลยค่ะ
อ๋อสองสามอย่าง
ใช่
สองสามอย่างก็อร่อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จะเอาไข่ดาวด้วยไหม
ไม่เอาอย่างเดียวก็พอแล้ว
ผัดกะเพราเราก็ไปเก็บมาจากสวนนะคะ
ไม่มีของซื้อมาเลยนะ ซื้อแต่หมูอย่างเดียวอะ
ซื้อแต่หมูอย่างเดียวหมูต้องซื้อค่ะ
นอกนั้นกะเพราเอยเครื่องนู่นนี่นั่นเอยนะคะ ก็ เราปลูกไว้ในสวนครัวเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ ไปทานข้าวกับพี่สาวก่อนกลับค่ะ